ฮัลโหลนะทุกคน วันนี้มาสอนให้ทุกคนสร้างดาราบาสเกตบอลคู่หลีในมินิเวิลด์ อยากเรียนมากเมื่อฟังชื่อนี้ใช่ไหม งั้นเราเริ่มเลย ดูเหมือนจริงๆใช่ไหม ถ้าคุณอยากเรียนเงินๆก็มาติดตามช่องของฉันแล้วฉันจะส่งให้ทุกคน